สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการรายงานข่าวรอบรั้วมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นนะครับได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ สำหรับในช่วงนี้ระยะนี้นะครับที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นของเราก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องของนิสิตนักศึกษา เพราะว่าของเราเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับแต่ว่ามีนิสิตที่เป็นฆราวาสญาติโยมเข้ามาเรียนกันมากมายนะครับ
ปีนี้นะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาเนี่ยถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีว่านิสิต ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์นี่มาเรียนเป็นจำนวนมาก
ครับ
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราโดยตรงที่อาจารย์ในสาขาหลักสูตรและการสอนที่รับผิดชอบ พัฒนาผู้เรียน ไม่ว่าทางด้านความประพฤติ หรือจรรยามารยาทเรื่องการเรียนโดยเฉพาะเป้าหมายก็คือการเรียนครูอย่างมีคุณภาพภายใต้เงื่อนไขของสก.
ครับ
หรือสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาแห่งชาติและก็ครุสภา
ครับ
ที่ควบคุมเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบโดยตรงทีนี้เผอิญว่าตามประเด็นที่ถามนี่นะครับก็คือมีทั้ง พระคุณเจ้าและบรรพชิตมาเรียนด้วยกัน
ครับ
จริงๆแล้วแรกๆเนี่ยปีหนึ่งนี่นะครับโดยนโยบายของมหาลัยก็แยกเรียนคนละห้อง
ครับ
นะครับแต่ว่าก็มีบางกิจกรรมจำเป็นต้องรวมกัน
ครับ
ส่วนพอไปปี3ปี4แล้วเนี่ยอาจจะเรียนรวมห้องกัน ในสาขาวิชาเอกทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่า พระคุณเจ้ากับคฤหัสถ์นี่เรียนด้วยกันมีปัญหาไหมโดยสภาพของการเรียนนี่ไม่มีปัญหา
เพราะว่า
บาทยังไงอาจารย์
บทบาทเพราะว่านิสิตมาเรียนเยอะ Okay, let me tell in English, okay? The role of the Buddhist University is very, very significant today. There are so many students from all over Thailand, especially from different provinces in the Northeast, have come to study here. We have students from Chiang Rai, we have students from Loei, we have students from Mukdahan. So many different provinces have come to study here. So it makes me realize that I have to play a major role as a teacher at this university, and we have to maintain our standard, okay? We need to have very high standard, and we need to give our students all kinds of opportunities, both education and activities. We have to work very hard. เราต้องทำงานหนักครูบาอาจารย์ทุกคนทุกท่านเลยต้องทำงานหนักเพราะว่านี่จำนวนนิสิตเพิ่มมากและจำนวนนิสิตมาจาก ทั่วประเทศนะโดยเฉพาะหลายจังหวัดของภูมิภาคอีสานแล้วก็มาจากภาคเหนือด้วยนะมี คนมาจากเชียงรายด้วยเลยด้วยมาจากหลายที่ก็เลยบทบาทของมหาลัยสงฆ์ มากขึ้นโดยด้านเผยแผ่พุทธศาสนาเผยแผ่ความรู้ ต่อชุมชนต่อ ทุกคนในภูมิภาคนี้ Okay, it's very, very important, and also many foreign students.
มีความรู้สึกยังไงถึงได้มาเลือกเรียนในสาขาวิชาที่เรียนอยู่ขอให้แนะนำตัวเองด้วยนะครับ แนะนำตัว
ครับผมนายอภิรัตน์เวียงศรีมาครับนิสิตชั้นปีที่ 4 ครับคณะครุศาสตร์สาขาการสอนภาษาไทยครับ
เพราะเหตุใดถึงเลือกมาเรียนในสาขาวิชาที่เรียนอยู่
ก็ด้วยคณะครุศาสตร์สายครูนะครับเป็นสายที่ผมชอบและก็ในส่วนของน้านะครับซึ่งประสบผลสำเร็จในส่วนนี้ก็คือตอนนี้ท่านรับราชการครูซึ่งการเรียนในสาขานี้ที่ผมรักผมชอบซึ่งมันจะทำให้ผมประสบผลสำเร็จครับ และจะนำมาซึ่งความมั่นคงในการทำงานของผมครับ
ดิฉันนางสาวนลินาทินประกอบนะคะ คณะครุศาสตร์สาขาสังคมศึกษาชั้นปีที่2ค่ะ
คิดยังไงคำถามเดียวกัน
ค่ะดิฉันก็คิดว่านะคะ สำหรับสาขาวิชาสังคมศึกษา หรือว่าคณะครุศาสตร์นะคะ ก็เป็นวิชาหนึ่งสาขาหนึ่งที่ว่าให้ความสำคัญ หรือว่าให้อนาคตแก่ประเทศชาตินะคะ เป็นข้าราชการที่มีเงินเดือนดี แล้วก็อาจจะทำให้เราสบายในอนาคตได้นะคะค่ะ
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ลงทะเบียนแล้วก็รับเอกสารแล้วนะครับจากนั้นก็เข้าห้องประชุม เวลา 9:30 น.นะครับพระครูสุวิธานพัฒนบัณฑิตดร.รองอธิการบดีวิทยาเขตขอนแก่นนะครับประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงห้องประชุมนะครับ ท่านได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนายอนุสรณ์นางทราชหัวหน้าสาขาวิชาหลักสูตรและการสอนเข้าถวายสักการะ พระสราวุธธรรมิโกประธานสภานิสิตเข้าถวายสักการะ จากนั้นก็ นายอภิรัตน์เลียงศรีมานะครับนายกสโมสรนิสิตเข้าถวายสักการะ ต่อจากนั้นพระอุเทนอุทโยประธานชมรมครุศาสตร์สัมพันธ์ เข้าถวายสักการะพร้อมด้วยตัวแทนนิสิตใหม่ฝ่ายบรรพชิตและก็ตัวแทนนิสิตใหม่ฝ่ายคฤหัสถ์เข้าถวายสักการะ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีขอ นิมนต์พระอุเทนอุทโยประธานชมรมครุศาสตร์สัมพันธ์กล่าวรายงานกล่าวถวายรายงานต่อท่านประธานในพิธีเป็นอันดับสืบต่อไปขอนิมนต์ครับ
จากนั้นท่านประธานชมรมครุศาสตร์สัมพันธ์พระอุเทนอุทโยได้กล่าวถวายรายงาน ท่านดร.พระครูสุวิธานพัฒนบัณฑิต
ขาหลักสูตรและการสอน
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น
ท่านคณะครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน
ได้กล่าวเปิดโครงการและก็ให้วาดแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ
สวัสดีท่าน พระนิสิต และนิสิตคฤหัสถ์ทุกๆคน ตามที่ท่านประธานชมรมนิสิต คณะครุศาสตร์ ได้ปรารภถึงการจัด ปฐมนิเทศและรับน้องใหม่
จากนั้นนะครับหัวหน้าสาขาวิชานะครับพร้อมด้วยคณาจารย์สาขาหลักสูตรและการสอน ได้กล่าวต้อนรับและให้โอวาทตามลำดับนะครับเริ่มต้นจากนายอนุสรณ์นางทราชหัวหน้าสาขาวิชาหลักสูตรและการสอนนะครับใจความที่สำคัญก็คือว่าด้วยความเป็นห่วงในเรื่องของการเป็นอยู่การเรียนขบวนการเรียนการสอนของหัวหน้าสาขานั้นจากนั้นดร.วิทยาทองดี ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารนะครับท่านก็ได้มากล่าวต้อนรับเป็น สิ่งที่น่าภาคภูมิใจว่า ท่านผู้บริหารระดับสูงท่านก็ให้เกียรติในเรื่องของงาน ครุศาสตร์สัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.
ประธานปริญญาหรือประสาทปริญญาที่นี่
เอกฉัตรจารุเมธีชนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาครุศาสตร์เช่นเดียวกันท่านก็ได้ให้ข้อคิดรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนการที่จะเป็นครูที่ดีในอนาคตต้องทำอย่างไร
หรืออาจจะเป็นที่วังน้อย ถ้าครูยังอยู่ ได้ร่วมงานอยู่หรือ ยังอยู่ ก็จะไปแสดงความยินดีและจะถามว่าที่พูดวันนี้ได้ครบไหมู
แม้แต่เรื่องที่ ผ้ที่จะ จบเป็นครูไปแล้วเป้าหมายในชีวิตของความเป็นครูนั้นจะอยู่อย่างไรเป็นอย่างไรความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของครูเป็นอย่างไรด้วยนะครับ
ได้ครบไหม มาที่มหาจุฬา เราน่าจะหวังอย่างน้อยที่สุดควรจะได้5 อย่างต่อ
ท่านรองศาสตราจารย์จิรพัฒน์แก้วกูอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ประจำสาขาหลักสูตรและการสอนเป็นอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ในท่านหนึ่งซึ่งท่านก็ได้เมตตาได้ให้ข้อคิดในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนการเป็นอยู่ใน ชีวิตนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาแห่งนี้ท่านก็ได้ให้ข้อคิดไปหลายอย่างหลายประการนะครับ
และ
ต่อจากนั้นก็มีท่านดร.ประยูรแสงใสนะครับซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับในสาขาหลักสูตรและการสอนก็มาให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่อง สาขาหลักสูตรและการสอนของเรานั้นต้องดำเนินการเป็นอย่างไรแล้วก็ยังมีพระคุณเจ้าสองรูปนะครับท่านอาจารย์พระมหาโยธินโยธิโก ซึ่งท่านพระมหาโยธินโยธิโกนี่เป็นหัวหน้าสาขาวิชาพระพุทธศาสนานะครับท่านก็ให้เกียรติมาร่วมในงานด้วยท่านพระมหาณัฐพลเกตุธรรมโมเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาหลักสูตรและการสอนด้วยนะครับ จากนั้นก็เป็น นายบัวไลสุวรรณหารนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ประจำเช่นเดียวกันรวมทั้งตัวของผมเองด้วยนะครับได้
ที่บ้านบอกคุณพ่อคุณแม่
กล่าวต้อนรับแล้วก็ให้โอวาทตามลำดับสืบต่อไป ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับการรายงานข่าวรอบรั้วมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นในวันนี้ก็เห็นทีจะต้องร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสมคิดอุทวันถ่ายภาพผมสาครศิรวรรณรายงาน